เอาละครับเข้าสู่ช่วงการทำอาหารของเราวันนี้จะเป็นเมนูสปาเกตตี้หอยตาแดงผัดขี้เมา เป็นเมนูสุขภาพด้วยที่เน้นการดูแลตัวเองด้วยคำเล็กๆการดูแลตัวเองด้วยคำเล็กๆนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือการที่เราปรับเปลี่ยนอาหารการกินเล็กๆน้อยๆหันมาใส่ใจในคุณค่าของอาหารแต่ละคำ
สุขภาพ ค่ะ อืม โอ้
นะฮะเลือกทานคำเล็กๆที่มีประโยชน์
อืม
เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองน้ำมันพืชนะครับเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำมันมะกอกแทนปกติจะใช้น้ำตาลทรายกันอะไรอย่างนี้แต่เราเลือกใช้น้ำตาลปี๊บแทนเราจะปรับเปลี่ยนนะครับจากการใช้เส้นธรรมดามาเป็นเส้นโฮลเกรนแทนเริ่มจากน้ำมันมะกอกก่อนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กระเทียมเลยให้เชียร์ใส่หอมไปผัดด้วยเลยพริกขี้หนูสวนลงเลยนะครับข้าวโพดอ่อนลงไปสุกช้าที่สุดเลยใส่กระชายลงไปถั่วหวานพริกชี้ฟ้าแดงข้าวพริกไทยอ่อนนะใบมะกรูดนะฮะ
ใส่หอมนะคะ ค่ะ พริก ค่ะ โอ้โฮ
หอยตาแดงใส่ลงไปเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ได้
ซอสหอยประมาณ3ช้อนโต๊ะ
3 ช้อนโต๊ะนะคะอ
ต้องปรุงให้ไม่หืวานไม่มันไม่เค็มจนเกินไป
ม
และที่สำคัญก็คือควรอ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งนะฮะก่อนซื้อเครื่องปรุง
อืม ใช่ ดีค่ะเพื่อสุขภาพของท่านเองนะคะ
นะ เพื่อสุขภาพโดยแท้จริงเลย
โอ้โ
ดีมากครับเยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ฮขอบคุณค่ะ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ